โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย เด็กน้อยที่น่ารักมาก <laughs> โอเค วันนี้ก็มาเหมือนเดิมมา Sprunki อีกแล้วใช่ครับ ผมเบื่อ <laughs> ผมเบื่อมากเลย <laughs> ซึ่งจากที่ผมลงคลิปมาทั้งหมดเนี่ย ผมเพิ่งลงเพจ5ไปนะพอดีมีคนขอให้ทำซึ่งผมทำให้แล้วนะครับผม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พอดีเมื่อกี้อ่ะผมเลื่อน feed YouTube ใช่ไหม แล้วผมไปเจอ Sprunki ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช่ Sprunki หรือเปล่า แต่มันก็เป็น Incredibox เหมือนกัน มาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เห็นนี่ไหมทุกคน มันโคตร dark เลยอ่ะ ผมไม่เคยเห็น Sprunki โหมดไหนที่มัน dark เท่านี้มาก่อนอ่ะ my god โอ้โห อันนี้คือผมไปเจอจากช่อง อ่านออกแค่คำด้านหลังอ่ะ ขอโทษครับพี่ <laughs> ขอโทษ ผมไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่เนี่ยเคยเห็น mod นี้กันหรือยัง ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมเพิ่งเคยเห็น mod นี้ ถ้าใครเคยเห็นแล้วก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับผมฝากกดติดตาม and กดไลค์ชื่อ ผมอยากรีวิวมากเอาจริงๆ อันเนี้ย let's go ครับผม โอเค ไปชมคลิปกันเลย
A few moments later.
ไป เริ่ม แค่หน้าผมก็ไม่อยากมองแล้ว อู้ damn bro โอ้ damn เหลือง เหลืองไหมเนี่ย my god โอ้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ โอ้โห อะไรวะน้า โอ้โห โอเคครับ อันต่อไป โอ้ คือแบบภาพอาจจะเหมือนเดิมนะ แต่เขาทำให้สมจริงขึ้นอ่ะ แล้วดูบรรยากาศรอบๆสิ โอ้โหเจ้าฉาบเรา ชิงฉาบ โอ้ my god โอ้ สิ้นหวังมาก โคตรสิ้นหวังเลย โอ้โห นี่ปลั๊กหลุด error ไปหมดแล้ว โอ้โห โอ้ วินิเลีย โอ้ เธอกลายเป็นอะไรเนี่ยฮะ เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอไม่ใต้ ไม่ใต้ เธอไม่ใช่ต้นไม้ เธอเป็นตัวอะไรไปแล้วอ่ะหญ้าเหมือนหญ้านะ เอาจริงอ่ะ เนี่ย เห็นด้านล่างไหมนี่เห็นไหมอ๋อ อันนี้เขามา mix กันนะ เอาชิงฉาบมาใส่
A few moments later.
บอกเลยว่าน่ากลัวมาก นี่เชื่อไหมตอนนี้ผมขนลุกอยู่อะ ขนลุกไม่ไหวอะไอตอนเนี้ย โอ้โห ใครทำ mod นี้เนี่ยผมอยากรู้มากเลยเจ้าเกรแล้วครับ น่ากลัว กำลังกลัว ตาข้างขวาก็ม่วงสงสัยโดนเวนด้าต่อย <laughs> โดนต่อยมาแน่ๆโอ้ เจ้าบราวเอ๋ย เจ้าถัง โอ้โหอันนี้มันไม่ใช่แบบ โอ้โห my god อันนี้เหมือนกับออเรนจ์เลยนะอันนี้โดนแหวกอกเหมือนกันแต่ว่านั่น โอ้ยพูดไม่ถูกจริง โอ้โอแหวก ไม่ไหวแล้วอะ โหเสียงทุกคนฟังทุกคนฟัง โอ้โห โอ้ my god โอ้โหสกาย โคตรสยองเลยเว้ย ขนลุกมากอะ โอ้โหโอเคครับ เรามา mix กัน อ๋ออันนี้เหมือนเขาจะค่อยๆเอามา mix กันทีละชุดทีละชุด โอ้แต่ฟังไปฟังมาเสียงก็เข้ากันนะจริง โอ้โห มิสเตอร์ซันเรา อะไรนะ โอ้เดอะพ่อเอ๋ย โอ้ เกมมัน ปีศาจของแท้เลยงานนี้ โอ้โหเพจ5หนักเลยนะ อันนี้หนักกว่าอีกโอ้ my god ว่าตัวอะไรวะเนี่ย Mister Tree เหรอ โอ้โหผมมองไม่ออกเลย ว่ามันเป็นต้นไม้อ่ะ โอ้โห กาโนดใช่ไหมชื่อกาโนดใช่ไหมใช่แหละมีตาอยู่ในปาก ตาหายแล้วก็มาโผล่ในปากแทนโอ้ น่ากลัวจัด โอ้โหนายอำเภอเรา โดนปิดปากโอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้เอาจริง โอ้ นี่มันเวอร์ชั่นสุดแสนจะวิบัติเลยนี่หว่า เผลอๆอันนี้มันหนักกว่าเพจอีกเนี่ยเอาจริง เพราะว่าภาพอาจจะสมจริงกว่านิดนึง โอ้ my god ขออนุญาตข้ามเพื่อไปอันต่อไปนะนายผู้ว่าไงนะเจ้าคอมพิวเตอร์ ไป อุ้ย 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 my god อุ้ย เวด้า อันนี้เหมือนจะเหมือนเดิมนะ เสียงแต่ก็มีความต่างไปนิดนึง แต่ก็แอนิเมชันก็โอ้โห my god อันนี้อะไร ตัวอะไรวะเนี่ย พิงกี้เหรอ โอ้โห ไม่รอดแน่ๆครับโดนไปขนาดเนี้ย โอ้ my god ดูอะไรอยู่วะเนี่ย นี่ดูหนังสยองขวัญโอ้โห จะเทสดีเหรอ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะ โอ้โห ต่อไปคืออะไรครับ เจ้าแบล็กเหรอ เจ้าแบล็กมันสูงกว่าใครๆเลยเว้ย เฮ้ย โอ้โห Damn bro โอ้ หมดหรือยัง อ๋อ เอามา mix กัน เวนด้าก็เป็นบ้าไปแล้ว อันนี้คือบ้าของจริง โอ้โห โอ้โห โดยเฉพาะเจ้าแบล็กครับ โอ้ my god damn bro โอ้ นี่คือแรงบันดาลใจนะครับผม อ๋อ อันนี้ โอ้โห อ๋อ เขาได้มาจากเพจเหรอ อ๋อ ได้แรงบันดาลใจมาจากเพจ โอเค อือฮึ โอ้โห ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Sprunki เวอร์ชันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนเคยเห็นแล้วหรือว่าเคยทำคลิปลงไปแล้วหรือเปล่านะ ถ้ามีก็แล้วผมเผลอทำซ้ำไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาจริงๆนะ <laughs> เออ โอ้ my god ไม่เคยเจออะไรที่มันแบบ ที่เป็น Sprunki หลอนได้ขนาดเนี้ย ดูบรรยากาศดี โอ้ อะไรวะ โอ้โห โอเคครับผม ต้องขอลากันไปก่อนนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย